สวัสดีค่ะ ชื่อโรสนะคะ โรสรสสุคนธ์ค่ะ เกิดที่ยโสธรค้าขายกทม ก็ยังมีคนถามอยู่นั่นแหละว่าโรสขายอะไรนะคะ พูดบอกทุกคลิปเลยนะคะ โรสขายเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถุงเท้าข้าวหมากยายโรสทำเองนะคะข้าวหมากทำมาตั้งแต่โควิดแล้วค่ะหลายปีแล้วน่าจะเข้าปีที่สี่ที่ห้าแล้วนะคะ และนะคะขายทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่เสรีไทยซอยหกสิบเอ็ดค่ะกทม แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์อยู่นวมินทร์ซอยสิบนะคะ หรือการเคหะคลองจันทร์แถวแถวบางกะปิจ้า หลายคนก็ยังถามมาอยู่นะคะว่าขายอะไรขายอะไรนะคะ แล้วคลิปรถก็พยายามอัดที่ร้านให้ดูนะคะว่ารถขายอะไร อันนี้เป็นงานที่ที่รถค้าขายเนาะ แล้วพอรถขายจากเช้านะคะ ถึงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงก็พักประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ พอช่วงบ่ายนะคะ รถก็ไปทำงานเสื้อผ้ารถเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ คือตัดก็เป็นเย็บก็เป็นนะคะ แพทเทิร์นก็เป็นนะคะทำดีไซน์ได้หมดครบวงจร แต่นะคะทุกวันนี้ที่รถทำอยู่เนี่ยก็คือไปช่วยที่ร้านเพื่อนทำหน้าที่นะคะดีไซน์และ pattern ซึ่งเป็นงานที่ยากที่สุดในวงของเสื้อผ้านะคะ คือรถจะทำ pattern นะคะช่วยเพื่อนนะคะ ก็คือรับจ้างเพื่อนนั่นแหละนะคะ เป็นรายตัวเนาะเพราะว่าด้วยความที่เช้าเราค้าขายของเราแล้วก็ไปช่วยเพื่อน รับจ้างทำ pattern นะคะ ก่อนที่เขาจะตัดเย็บนะคะ เราจะต้องทำกระดาษดีไซน์ออกมา แล้วทำกระดาษออกมาเขาเรียกว่าสร้าง pattern เนาะอันนี้รถจะทำได้ทุกแบบไม่ว่าจะง่ายจะยากแค่ไหนรถก็ทำได้หมดค่ะ เพราะว่ามันฝังอยู่ลงตรงนี้มา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วค่ะงานเสื้อผ้าเนาะรถทำงานเสื้อผ้าเนี่ยเป็นช่างนะคะ ตัดเย็บเสื้อผ้ามาก่อนที่จะมาเป็นอาชีพแม่ค้าอีกนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ทำทั้งสองอย่างนะคะ ก็คือค้าขายด้วยนะคะ เมื่อก่อนนะคะก็ไม่ได้ขายตามตลาดนัดที่มันเป็นแบบว่าปากซอยอะไรหรอกนะคะ เมื่อก่อนก็จะเปิดร้านแล้วก็ขายตามโรงพยาบาลนะคะ ต่างๆทั่วกรุงเทพเลยนะคะ แล้วก็ตลาดนัดใหญ่ๆนะคะ มหาลัย แต่ทุกวันนี้เราตั้งแต่ผ่านโควิดมาได้นะคะ ผ่านมาได้มีลมหายใจมาได้นะคะ ผ่านความตายมาได้คือเก่งแล้วนะคะสำหรับตัวรถนะ ค่อนข้างจะสาหัสพอสมควรนะคะ และนะคะทุกวันนี้นะคะ ตรงไหนที่เป็นตลาด ตรงไหนคือปากซอยรถขายได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนรถก็ขายของได้ค่ะ ขอให้มีคนเดินผ่านไปผ่านมานะคะ ด้วยการที่เราลดค่าใช้จ่ายนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปเช่าที่แพงๆเหมือนเมื่อก่อนนะคะ รถก็ค้าขายได้ค่ะ เนื่องจากว่าทำไมจะต้องขายทุกวันนะคะ เพราะว่ามันนะคะไม่ได้หาเงินได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เลยต้องทำงานทุกวันนะคะ ป้าไม่ได้ขยันนะคะ แต่ป้าหนี้เยอะค่ะ ใครที่คิดจะมาจีบนะคะ ก็มาลองฟังเสียงสดๆของโรสนะคะ ลองมาฟังในคลิปที่โรสอัดแบบยาวๆ ลองฟังให้จบนะคะ ก่อนที่ว่าคิดจะจีบนะคะ คือหลายคนก็ยังบอกว่าโรสอายุห้าสิบนะคะ ยังมีคอมเมนต์มานะ ป้าไปเข้าวัดเถอะ โรสก็บอกหลายครั้งแล้วนะคะ เอ่อ วัดก็เข้าเหล้าก็กินเป็นค่ะนะคะ เป็นคนปฏิบัติธรรมค่ะ ไม่เอาของใครค่ะ ในระหว่างที่เราอยากจะมีความสุขแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหนเราเลือกได้เนาะ ได้เวลานะคะ เราลดเป็นศิษย์หลวงพ่อจรัญนะคะ เมื่อถึงเวลานั้นนะคะ การที่เราไปปฏิบัติธรรมเนี่ย ทำได้ทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ไปเนาะค่ะ อันนี้ลดไปนะคะ วันโกนชนวันโกนนะคะ ก็คือพยายามไป พยายามให้ได้ปีละครั้งนะคะ ที่ไปเจ็ดวันนะคะ และถ้ามีเวลานะคะ ก็อาจจะไปสามวัน จันทร์อ่า เอ่อ อะไรนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้เขาก็มีเนาะ แล้วก็เป็นคนทำบุญทุกวันค่ะ ใส่บาตรที่ตลาดทุกวันนะคะ เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ แล้วประกาศหาแฟนนะคะ ไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่โรสโพสต์ลงไปในนั้น โรสประกาศมาสามปีแล้วยังไม่มีแฟนนะคะ มีแต่คนเล่นๆ ไม่เคยเจอคนจริงเลยค่ะ มีแต่คนพูดนะคะ ล่องลอยไปลอยมา ไม่เคยเจอคนจริงนะคะ ไม่ได้เลือกเยอะ เงื่อนไขมีอยู่ไม่กี่ข้อ อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ถึง หกสิบ นะคะ แล้วคุณต้องมีงานทำนะคะ ไม่ใช่นะคะ ที่ว่ามีแฟนแล้วจะทำให้โรสลำบาก โรสไม่มี เพราะว่าโรสตื่นตีสามนะคะ มา ยี่สิบ เกือบ สามสิบ ปีแล้ว ค่อนข้างจะลำบาก แล้วค่อนข้างจะทำงานหนักมาก ถ้ามีแฟนที่มาคอย support หัวใจมา support ดูแลโรสได้บ้างนะคะ โรสก็อยากจะมี แต่ไม่ใช่ว่าพอมีแฟนแล้วโรสจะไม่ทำงานนะคะ โรสทำงานเหมือนเดิมค่ะ คือยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิม แต่ก็อยากจะได้ในส่วนที่แฟนเขา support ด้วย นี่คือเงื่อนไข แต่ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าดูแลโรสไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องทักมานะคะ โรสไม่มีเวลาเล่นกับใครค่ะ แต่ถ้าบอกว่า เออ แค่คุยเป็นเพื่อนก็บอกมาตรงๆค่ะ ยินดีที่จะคุยเป็นเพื่อนนะ ไม่ได้เป็นผู้หญิงสวยนะคะ พอดีกล้อง TikTok มันสวยเวอร์เนาะ โรสเป็นผู้หญิงที่ตากแดดทุกวันผิวพรรณนะคะ ค่อนข้างจะดำนะคะ ว่าผิวสองสีนะคะ แต่เป็นคนผิวเนียน เพราะเป็นคนชอบกินผักผลไม้นะคะ แต่ว่าโครงหน้านิสัยใจคอที่พูดนะคะ นี่คือตัวตนของโรสค่ะ ไม่ต้องไปฟังไอ้ที่โรสเต้นหรือว่าโรสอัดคลิปร้องเพลง ฟังคลิปที่โรสพูดเนี่ยค่ะ อันนี้คือตัวตนของโรสนะคะ อยากรู้จักก็ทักมานะคะ ถ้าคิดว่านะคะดูแลไหวนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนี้ หก นาทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ